ทริปนี้หน่อยจะพาเพื่อนๆล่องขึ้นเหนือเริ่มต้นกันที่จังหวัดสระบุรีเลยค่ะไปเล่นน้ำกันให้ชื่นใจแล้วก็ตามไปด้วยโหนสลิงสุดหวาดเสียวที่จังหวัดเชียงรายนะคะที่ไร่สิงห์ปาร์คบอกเลยว่าคนที่ชอบความหวาดเสียวชอบความสูงต้องไปลองกันนะเพื่อนๆแถมยังได้ไปพักที่จังหวัดเชียงรายนะคะเป็นบ้านพักสไตล์ฟักทองน่ารักมากเลยค่ะทุกคนนะคะแล้วก็ใครที่ชื่นชอบนะคะสไตล์แบบแคนยอนเราก็ไปกันที่ปายแคนยอนนะคะทางเดินเล็กสูงหวาดเสียวน่ากลัวมากๆใครกลัวความสูงเน้นย้ำเลยห้ามเดินเลยนะคะเผื่อวูบละหืมน่ากลัวแล้วก็ตามไปด้วยถ้ำน้ำรอดนะคะอีกหนึ่งสถานที่สวยมากๆอยากเพื่อนๆไปดูกันนะคะส่วนใครที่อยากไปปายนะคะก็อย่าลืมไปแวะที่ร้านอาหารหมื่นลี้กับทางโค้งชันเหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบออฟโรดเลยนะคะเห็นไหมหวาดเสียวขนาดนี้เพื่อนๆปิดท้ายทริปนี้กันที่บ้านรักไทยค่ะสวยงามสไตล์จีนยูนานนะคะและเราพักกันที่ไร่เฉินฟงรีสอร์ทค่ะอย่าลืมติดตามกันนะคะเพื่อนๆกับช่อง Kingkong Family ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดเชียงรายนะคะ แล้วก็หน่อยเตรียมตัวที่จะไปเที่ยวที่วัดล่องขุ่นนะคะ ก็ไม่เคยมาเชียงรายเลยนะคะ ก็ยังไม่เคยเห็นวัดล่องขุ่นด้วย คือดูจากในรูปแล้วก็ที่หลายคนบอกเขาบอกว่าสวยมากๆ แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยตอนที่กินข้าวเสร็จเราก็ขับรถผ่าน โอ้โห กลางคืนสวยมาก มันเป็นแบบระยิบระยับเหมือนแบบติดเพชรเลยอ่ะ วันนี้ก็เลยจะลองไปเที่ยวแล้วก็ไปชมกันดูนะคะ ทุกคน เดี๋ยวตอนนี้หน่อยกำลังจะเตรียมตัวออกไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ตามไปกันเลยเพื่อนๆทุกคนคะ ตอนนี้เรามาถึงที่วัดล่องขุ่นแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็ไปชมว่าที่หลายๆคนบอกกันว่าที่นี่สวยมากๆเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนนะคะ ทุกคนเผื่อใครที่ยังไม่เคยมาเชียงรายจะได้มาดูกันนะคะ แล้วก็ทุกคนสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นคนไทยนะคะ ไม่ใช่ชาวต่างชาตินะคะ ก็คือเข้าฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ เหมือนแบบเอ่อทำให้รู้สึกแบบว่าเออคนไทยเองเนี่ยได้มาเห็นอะไรที่มันสวยขนาดเนี้ยเพราะว่าขนาดต่างชาติมาเนี่ยเขายังยอมเสียเงินค่าเข้าเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองเดินดูกันรอบๆแล้วกันตอนนี้ก็คนยังไม่ได้เยอะมากนะคะ ทุกคนคือเอาเป็นว่าตอนนี้ตั้งแต่ประตูทางเข้าเลยคือที่เห็นแล้วก็สังเกตได้เนี่ยคือสวยทุกจุดจริงๆด้านหลังอันนี้จะเป็นน้ำตกแบบขนาดใหญ่เลยนะคะทุกจุดเลยอะเพื่อนๆรายละเอียดของเขาทุกจุดเลยนะคะ จะเป็นรายละเอียดที่แบบคือละเอียดมากๆแล้วก็สวยมากๆนะคะ คือพูดง่ายๆเลยคือตั้งใจทำแบบจริงๆนะคะ ทุกคน คนเดียวค่ะ เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในกันนะคะ เราก็ได้ตั๋วมาแล้วแบบนี้นะคะ ก็คือคนละห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นทางเข้าชมถ้ำสิงห์นะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นแบบปะการังนะคะ มีเหมือนกับใต้ท้องทะเลอ่ะ ท้องทะเลหรือเขาเขาอาจจะสมมุติว่าเป็นแบบเหมือนเมืองมาดาลหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบของไทยนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆข้างในคือสวยมากๆจริง คือรายละเอียดมันเยอะมากๆเลยถ้าทุกคนเห็นนะคะ อันนี้คือเสียงแบบ เสียงแบบหลอนมากหลอนเวอร์ ก็จะมีแบบเป็นพวกแบบ หัวกะโหลกอะไรอย่างเงี้ย เสียงดนตรี วังเวงมาก อันนี้ด้านในก็จะเป็นแบบพระพุทธรูปนะคะ นี่เราก็ เดินเข้ามาผ่านอีกโซนหนึ่งนะคะ อันนี้เริ่มสว่างละ สวยมากเลยทุกคน เราก็เราก็เดินมาตรงที่ผ่านจากตรงด้านในมืดๆนะคะ ก็มาเจอแบบถ้ำที่สว่างละ ก็จะมีรูปพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ย ตรงทางออกก็จะมีของที่ระลึกขายนะคะทุกคน เราออกมาเจอข้างนอกแล้วค่ะ คือเป็นถ้ำที่แบบทำแบบเล็กๆก็จริง แต่ว่าทำออกมาแบบสวยมากๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบ อยากจะลองมาชมแบบ สถาปัตยกรรมที่เป็นแบบ แบบล้านนาแบบเหนือที่สวยมากๆนะคะ แล้วก็ตั้งใจมากๆเนี่ยอยากให้เพื่อนๆลองมาดูกันนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะพาไปเดินดูตรงโซนอื่นกันต่อ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ศาลาสีทองนะคะ สวยมากๆเลย แต่ว่าเขารู้สึกจะปิดไม่ให้เดินเข้าไป ดูสิ โอ้โห แบบสวยมากจริงๆ ตรงจุดบริเวณนี้ก็จะเป็นแบบใบโพเงินนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถไปซื้อมาเขียนชื่อได้เลย เหมือนกับเป็นการแบบ ขอพรอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็จะเป็นต้นโพแขวนแบบเนี้ย สวย สวยมากๆจริงๆ อันนี้ทางเข้านะคะก็จะเป็นแบบจำลองเหมือนประมาณแบบด้านล่างจะเป็นแบบนรกก็จะเห็นเป็นแบบเป็นมืออย่างเงี้ย เต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน แล้วก็พอขึ้นไปด้านบนก็จะเป็นแบบเมืองสวรรค์นะคะอันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้า แบบนี้นะคะ เขาประกาศเลยว่าข้างในคือแบบห้ามถ่ายรูปนะคะทุกคนเพื่อนๆทุกคนนะคะหน่อยยิ่งเดินหน่อยยิ่งรู้สึกว่าที่นี่แบบสวยมากๆเลย ยิ่งเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ เห็นถึงความแบบปราณีตของงานที่เขาทำ โหรู้สึกแบบภูมิใจแทนคนไทยหลายๆคนมากๆเลยที่แบบ ประเทศของเรามีสถานที่สวยแบบขนาดนี้นะคะให้ต่างชาติได้มาแล้วก็ได้มาดูได้มาสัมผัสได้มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกคือภูมิใจแทนคนไทยมากๆแล้วก็ มันไม่ได้แบบเป็นสิ่งที่แบบ สองสามวันทำได้อะแล้วเสร็จเลยอะมันต้องต้องใช้เวลาแบบค่อนข้างนานแต่ออกมาคือสวยแบบหมดจดทุกสิ่งอย่างนะคะแนะนำจริงๆเพื่อนๆคนไหนที่แบบมาเที่ยวเชียงรายหน่อยอยากให้แวะมาวัดล่องขุ่นมากๆเลยนะคะที่วัดล่องขุ่นคือแบบสวยมากๆจริงๆเพื่อนๆเห็นหลังคาด้านบนไหมอันนี้จะเป็นแบบใบโพอันเล็กๆอ่ะ คือมันแบบเป็นใบโพใบเล็กๆอ่ะ ต้องใช้คำว่าแบบใช้ใบโพแบบเป็นล้านๆชิ้นแน่ๆนะคะคือมันเยอะมากๆจนมันนับไม่ได้เลยนะคะ ปิดตา ปิดหู อันนี้เหมือนยืนสมาธิ อันนี้เหมือน <sighs> ตอนนี้อยากเข้าห้องน้ำมากๆเพื่อนๆกำลังเดินวนหาอยู่ เจอแล้วทางเข้าเอาละค่ะทุกคนหลังจากที่หน่อยได้เดินชมวัดล่องขุ่นนะคะทั่วๆแล้วเราก็จะเห็นความสวยงามที่ เป็นสมบัติของชาตินะคะพูดได้เลยซึ่งอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยเขา มีเจตนาต้องการที่จะสร้างให้วัดนี้ออกมาเป็นสไตล์แบบเหนือๆหรือว่าล้านนาซึ่งอยากจะให้เป็นวัดของรัชสมัยของรัชกาลที่เก้านะคะเป็นวัดใน รัชกาลที่เก้าซึ่ง ถือว่าจะเป็นสมบัติอยู่ไปอีกเป็นแบบร้อยปีพันปีเลยนะคะที่แห่งนี้แล้วก็ จุดเด่นความสวยงามเนี่ยจะเน้นเป็นศิลปะนะคะแบบ ไทยล้านนาเป็นแบบสีขาวประดับด้วยแบบ กระเบื้องเงินนะคะที่ติดอยู่เนี่ยก็จะมีความสวยมากๆโดยเฉพาะเพื่อนๆนะคะถ้าได้มาตอนกลางวันแล้วกลางคืนถ้าอยู่เชียงรายลองขับรถแวะผ่านดูนะคะกลางคืนก็จะแบบสวยมากจะมีความระยิบระยับเหมือนแบบเป็นวัดที่มีเพชรเลยอ่ะคือสวยมากๆจริงๆนะคะอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าภูมิใจไทยคนไทยมากๆเลยเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดเชียงรายค่ะอยากให้ลองแวะมาที่นี่นะคะจะได้ไม่เสียโอกาสแล้วก็ได้มาสัมผัสความสวยงามของที่วัดล่องขุ่นด้วยนะคะที่สำคัญคนไทยไม่ต้องเสียค่าเข้าด้วยนะคะสามารถมากันได้เลยค่ะเพื่อนๆทุกคนคะและกิจกรรมที่หน่อยจะต้องทำเป็นประจำก็คือนวดนั่นเองค่ะในเมื่อเรามาที่จังหวัดเชียงรายแล้วนะคะก็จะต้องมาลองนวดไทยที่เชียงรายดูว่ามันจะโอเคหรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนวดแล้วนะคะ นวดเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนสบายตัวมากจนหน่อยจะแนะนำพิกัดให้นะคะชื่อ ร้านเมืองนวดนะคะ จะอยู่ ตลาดร้านเมืองนะคะเป็นตลาดค้าส่งผลไม้ก็จะอยู่ปากทางเข้าเลยด้านซ้ายมือนะคะทุกคนเอาละเดี๋ยวตอนนี้เรา ไป search หาร้านอร่อยๆกินข้าวกันดีกว่านะคะว่าจะเดี๋ยวทานอะไรกันมื้อเที่ยงกันสักนิดหนึ่งแล้วกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดร้านเมืองนะคะเราก็จะแวะมากินเย็นตาโฟร้านนี้นะคะเนื่องมาจากว่ากำลังหาข้าวเที่ยงทานแล้วก็เห็นร้านนี้คนเยอะมากๆเลย อาหารมาแล้วนะคะทุกคนอันนี้เป็นเกาเหลาต้มยำนะคะแล้วก็จะมีเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบ โอ้ บอกคำเดียวเลยค่ะเพื่อนๆจานใหญ่มาก มาแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมกันที่ต้มยำกันก่อนละกันเนาะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ความอิ่มของเรายังไม่จบเท่านี้นะคะเราจะมากินไอติมกันต่อเราเห็นร้านไอติมใกล้ๆกับร้านเย็นตาโฟสลุงแดงนะคะก็ มาดูร้านไอศครีมลุงชุม ได้มาแล้วไอติมนะคะเป็นไอติมกะทิใส่ข้าวเหนียวแล้วก็ใส่ อ่ามันเชื่อมแล้วก็ลูกชิดนะคะทุกคน เอาล่ะทุกคนวันนี้นะคะที่ หน่อยก็ยังอยู่ที่เชียงรายนะคะก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวที่จะออกไปตะลุยเที่ยวที่จังหวัดเชียงรายนะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเสาร์พอดีเขาก็จะมีถนนคนเดินด้วยนะคะเดี๋ยวลองไปดูว่าที่ถนนคนเดินเนี่ยมันจะมีอะไรให้กินบ้างนะคะ บรรยากาศที่พักคือดีมากๆเลยตอนนี้ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ตรงหน้าที่พักนะคะที่จังหวัดเชียงรายชื่อว่า To Some Place ค่ะโอ้โหบรรยากาศดีมากถ้าหลายๆคนได้มานะคะจะสัมผัสความรู้สึกของหน่อยได้เลยตอนนี้เป็นบ้านแบบฟักทองน่ารักโซนด้านบนนะคะทุกคนอีบรรยากาศดีมากเลยอ่ะเราหวังว่าคืนนี้อากาศจะหนาวนะคะจะได้ออกมานั่งสัมผัสบรรยากาศหนาวๆกันหรือว่าพรุ่งนี้เช้าก็ได้โอเคเดี๋ยวเรา let's go ไปถนนคนเดินกันดีกว่าค่ะ โอ้โหทุกคนสวยมาก ดูสิ สุดยอดเลย เอ๊ วู้ ใจฟู <laughs> สวยมากเลยทุกคน อากาศดีมากสวยมากเลยนะคะเย้ เพื่อนๆคะตอนนี้หน่อยก็มาอยู่ที่ถนนคนเดินที่จังหวัดเชียงรายนะคะซึ่งก็จะมีเฉพาะวันเสาร์นะคะทุกคนก็จะเป็นตลาดขายของกินตอนนี้ที่มองเห็นด้านในคือคนเยอะมากเลยเดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่านะคะทุกคน จะเป็นร้านขายพวกกางเกงมือสองนะคะตัวละยี่สิบบาท ตัวละยี่สิบบาทหมดเลยเพื่อนๆ ใครอยากได้กางเกงยีนมือสองก็ลองมาเดินถนนคนเดินนะคะ ตัวละยี่สิบบาทเองถูกมากเลยอ่ะ
Perquè hem tirat cap a una banda, no sé si cap a la
ต้องใส่เป็นสีอย่างนั้นนะ
ทุกคนคะที่เดินดูเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าซะส่วนมากนะคะแล้วก็จะเป็นร้านขายพวกของกินอะไรอย่างเงี้ย เอ่อทุกคนคะเนื่องมาจากว่าช่วงให้หน่อยมาช่วงนี้นะคะมันยังเพิ่งจะเริ่มเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศมันก็จะแค่เย็นๆสบายๆไม่ได้แบบหนาวมากจนจะต้องใส่เสื้อหนาวอะไรแบบนี้นะคะแต่ก็คนเดินเยอะมากเหมือนกันส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นคนของจังหวัดเชียงรายเนี่ยแหละค่ะเป็นคนพื้นเมืองนะคะอันนี้จะชื่อว่าถนนคนเดินนครเชียงรายนะคะจะมีเฉพาะวันเสาร์เท่านั้นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มาเที่ยวก็เช็คตารางดีๆแล้วกัน อันนี้เป็นอะไรคะ
เป็นข้าวงาปิ้งค่ะ
อ๋อ เอาขายยังไงเอ่ยแผ่นละสิบ
อันละสิบบาทค่ะ
เอาสองแผ่นค่ะ
ค่ะเลย
อันนี้จะเป็นขนมข้าวงาข้าวงาปิ้งนะคะทุกคน
ค่ะ
นี่นะคะ
ข้าวกันเชียงข้าวงาปิ้งค่ะสิบบาทสิบบาทค่ะ
ได้แล้วเดี๋ยวลองซื้อไปกินดูนะคะ ร้อนๆเลย
แน่นอน เอาพวงเลยนะ
เอา เอากิโลนึงอะค่ะ
เจ้าโลเดียว
ขอบคุณค่ะ น้อง น้อง น้องชื่ออะไรน้อง เพื่อนๆเราก็เดินดูจนสุดตลาดแล้วส่วนใหญ่ที่ตลาด ถนนคนเดิน ที่เชียงรายเนี่ยจะเน้นขายเป็นพวกเสื้อผ้ามือสองนะคะ เยอะมากแล้วก็จะเป็นพวกร้านขายของกินก็จะเป็นของกินพื้นเมืองเชียงรายนะคะ แล้วก็จะมีร้านขายอาหารค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าอยากจะแบบเดินกินไปซื้อไปกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคเลยนะทุกคน เดี๋ยวเอาเป็นว่าหน่อยจะลอง search หาร้านอร่อยๆนะคะ ของที่จังหวัดเชียงรายเดี๋ยวจะไปทานข้าวมื้อค่ำนะคะ ทุกคนคะด้านหลังของเราก็คือจะเป็นหอนาฬิกาของที่จังหวัดเชียงรายนะคะ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ทุกคนคะในที่สุดเลยก็มาเจอเครื่องนี้ของ บริษัทโค้กนะคะ ก็คือจะเป็นเครื่องทำน้ำอัดลมเนี่ยให้ออกมาเป็นคล้ายๆเกล็ดน้ำแข็งหิมะนะ มาเจอที่สาขาเชียงรายเซเว่นนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันคือกินง่ายมาก ถ้าเราอยากจะกินน้ำแบบโค้กเป๊ปซี่สไปซ์ใช่ไหมแบบธรรมดาก็คือหาซื้อได้อยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแบบเกล็ดน้ำแข็งเล็กๆเลยเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ นี่เลย เอาเป็นสไปซ์แล้วกันนะ เราก็พลิกขวดประมาณ สองสาม ครั้งนะคะทุกคน จากนั้นก็ตั้งลงไป แล้วก็กดปุ่มอันนี้ นี่ ทุกคนเห็นไหม อุ้ยมันกลายเป็นน้ำแข็งขึ้นมาเลยอ่ะ เสร็จแล้วแค่นี้เอง เห็นไหมคะทุกคนมันจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยว้าว อุ้ยเจ๋งมากเลยอ่ะ เราก็ได้สไปซ์แบบเกล็ดหิมะเป กินแล้วนะคะ นี่เมนูใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ เพื่อนๆเป็นร้านที่คนเยอะมากนะคะ หน่อยแนะนำเลยถ้าสมมติว่าใครจะมาหลายๆคนให้โทรจองก่อนดีกว่านะคะ อันนี้ชื่อว่าร้านลีลาวดีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันก่อน ไข่เจียวจานใหญ่มาก อันนี้จะเป็นน้ำพริกอ่องนะคะ ก็จะเป็นอาหารของทางเหนือ เป็นน้ำพริกอ่องนะคะ ทุกคนเดี๋ยวลองชิม รสชาติไม่เผ็ดอร่อยกำลังนัวๆ อ๋ออิ่มมากเลยค่ะทุกคนตอนนี้ก็กินอาหารเสร็จแล้วนะคะ ที่ร้านลีลาวดีเดี๋ยววันนี้ กลับก่อนแล้ว อิ่มมากไม่ไหว